สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารรถจักรยานยนต์ในตำนานจากค่าย Suzuki นั่นคือรุ่น GSX 1300R Hayabusa ปี 1999 สุดยอด mega sport ที่เร็วที่สุด ที่ปลดล็อก เปิดโลก ด้วยความเร็ว 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถดังที่เลิกผลิตไปแล้ว Hayabusa รุ่นแรกของ Suzuki ทำให้โลกประหลาดใจ ในฐานะ sport bike ที่เร็วที่สุดในโลก ด้วยความเร็วสูงสุดมากกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงที่โดดเด่น และความสะดวกสบาย เป็นรถระดับตำนาน ที่ให้กำเนิด mega sport ขนาดใหญ่ และ Hayabusa ยังคงครองใจแฟนๆทั่วโลกอย่างล้นหลาม mega sport ที่ยอดเยี่ยม ที่ยังคงอยู่ในประวัติศาสตร์ ในฐานะรถจักรยานยนต์ที่เร็วที่สุดในโลก ถึงแม้ H2R ของคาวาซากิในปัจจุบัน จะขึ้นมาเป็นที่หนึ่งก็ตาม ในปี 1999 Suzuki ได้เปิดตัว GSX 1300R Hayabusa โดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นรถจักรยานยนต์ที่เร็วที่สุดในโลก เป็นรถที่มีชื่อเสียง ซึ่งปัจจุบันรู้จักกันดี จนไม่มีผู้ขับขี่ทั่วโลกที่ไม่รู้จักมัน เป้าหมายของ Suzuki ในการพัฒนานั้นชัดเจนมาก ความเร็วสูงสุดมากกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และประสิทธิภาพการขับขี่ที่สะดวกสบาย ด้วยความเร็วสูงเป็นพิเศษ จากการวิเคราะห์อย่างละเอียด Suzuki ได้คำนวณพละกำลังที่ต้องการเพื่อให้บรรลุความเร็ว เกิน 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากการทดสอบในอุโมงค์ลม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แรงต้านของอากาศน้อยลงอย่างน่าทึ่ง เดิมที เครื่องยนต์ได้รับการพัฒนาเป็น 1,200 ซีซี และถึงแม้จะบรรลุเป้าหมาย แต่ปริมาตรกระบอกสูบก็เพิ่มขึ้นเป็น 1,298 ซีซี เพื่อเพิ่มแรงบิดในทางปฏิบัติ ตัวรถถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้มีความทนทาน โดยให้คำนึงถึงความทนทาน และการออกแบบตัวถังที่มีรูปทรงแอโรไดนามิก ยังทำให้มีดีไซน์ และสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของซูซูกิอีกด้วย ในขณะนั้น นิตยสารรถจักรยานยนต์ชื่อดังของญี่ปุ่น ได้ทำการทดสอบความเร็วสูงสุด ในสนามวงรี ของสถาบันวิจัยรถจักรยานยนต์แห่งญี่ปุ่น โดยสร้างสถิติ 312.92 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่า เป็นรถจักรยานยนต์ที่เร็วที่สุด เพื่อมวลชนไปแล้ว รูปทรงอันเป็นเอกลักษณ์ ที่เกิดจากการแสวงหาสมรรถนะ ตามหลักอากาศพลศาสตร์ รูปทรงแอโรไดนามิกที่โค้งมนของไฮยาบูสะนั้นยังห่างไกลจากเทรนด์การออกแบบในยุคนั้น และกล่าวกันว่า เป็นการออกแบบที่แปลกตาในทันที หลังจากการเปิดตัว แต่ซูซูกิกล่าวว่า หากประสิทธิภาพสูงสุดของไฮยาบูสะได้รับการยอมรับ สไตล์นี้จะกลายเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุด คุณจะเป็นหนึ่งเดียวกับมัน ซูซูกิกล่าวอย่างไม่สะทกสะท้าน การตัดสินใจครั้งนั้นของซูซูกินั้นถูกต้อง โดยเห็นได้จากชื่อเสียงในปัจจุบันของจักรยานยนต์ฮายาบุสะทั่วโลก มันครองใจผู้คนทั้งโลก มาจนถึงยุคปัจจุบัน รูปหน้าทรงไข่ ถูกสร้างขึ้นจากการทดสอบในอุโมงค์ลม ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า และเป็นผลจากการวิจัยการไหลของอากาศอย่างละเอียด เพื่อประสิทธิภาพขั้นสูงสุด สไตล์นี้สืบทอดมาจนถึงโมเดลปัจจุบัน ไฟหน้าแนวตั้ง สัญญาณไฟเลี้ยวในตัว และท่ออากาศแรมแอร์ ด้านซ้ายและด้านขวา สร้างเป็นดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นี่คือ ส่วนที่โดดเด่นที่สุดของไฮยาบุสะ หน้าไมล์สูงสุด 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเต็มสเกล แฮนด์ด้านซ้ายและด้านขวามีที่ยึดยางเพื่อลดการสั่นสะเทือน และเพิ่มความสะดวกสบายอีกด้วย เมื่อพิจารณาถึงความเครียด ที่เกิดขึ้นเมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูงเป็นพิเศษ ตัวรถ มีเอกลักษณ์พิเศษ ด้วยเฟรมสปาคู่อลูมิเนียม ที่แข็งแกร่งเป็นพิเศษ เพื่อความทนทานสูงสุด เครื่องยนต์ซึ่งแต่เดิม ได้รับการพัฒนาให้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซี แต่มันได้ถูกขยายเป็น 1,298 ซีซี เพื่อเพิ่มแรงบิดในช่วงรอบกลาง ทำให้ง่าย ต่อการขับขี่มากยิ่งขึ้น บังโคลนทรงลึก ที่ช่วยลดมวลอากาศ ที่เกิดจากการหมุนของล้อนั้น น่าประทับใจ มาพร้อมกับคาลิปเปอร์เบรก 6 pot ซึ่งเป็นเกรดสูงสุดในขณะนั้น สวิงอาร์มอลูมิเนียมเป็นแบบ tower ที่เสริมความแข็งแกร่ง ตั้งแต่รุ่นแรก มาจนถึงรุ่นปัจจุบัน ท่อไอเสีย มีรูปแบบทรงกลมคู่ ออกด้านซ้าย และด้านขวาอย่างสม่ำเสมอและลงตัว Hayabusa Generation แรก ที่เปิดตัวในปี 1999 มีให้เลือก 3 สี ได้แก่ น้ำตาล แดง ดำ และน้ำเงิน ที่เพิ่มเข้ามาในรุ่นปี 2000 สเปคของ Suzuki GSX-R 1300R Hayabusa ยาว 2,140 กว้าง 740 สูง 1,155 มิลลิเมตร ฐานล้อ 1,485 มิลลิเมตร ระยะห่างจากพื้น 120 มิลลิเมตร ความสูงของที่นั่ง 805 มิลลิเมตร น้ำหนักแห้ง 215 กิโลกรัม ประเภทเครื่องยนต์ ระบายความร้อนด้วยน้ำ 4 จังหวะ DOHC 4 วาล์ว 4 สูบ ปริมาตรกระบอกสูบ 1,298 ซีซี ลูกสูบคูณระยะชัก 81 คูณ 63 มิลลิเมตร อัตราส่วนการบีบอัด 11.0 พละกำลังสูงสุด 128.7 กิโลวัตต์ 175 แรงม้า ที่ 9,800 รอบต่อนาที